สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับวิชาทัศนศิลป์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เจอกับคุณครู kanchana คนเดิมนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องมาสอนนักเรียนอยู่หนึ่งเรื่องค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการจัดองค์ประกอบศิลป์นะคะ เด็กๆ คุณครูนะคะก็อยากให้นักเรียนตั้งใจฟังกันนะคะคลิปนี้ แล้วนักเรียนก็จะวาดรูปสวยๆกันทุกคนเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ไปฟังกันดูนะคะว่าเนื้อหาของเรื่องนี้เป็นยังไง นักเรียนจะได้เข้าใจกันนะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ นะคะเด็กๆ มาทำความเข้าใจกันเรื่องของการจัดองค์ประกอบศิลป์กันนะคะ หลักการจัดองค์ประกอบทางทัศนศิลป์เป็นการนำทัศนธาตุได้แก่อะไรบ้างคะเด็กๆ จุด เส้น รูปร่าง รูปทรง มาจัดองค์ประกอบเข้ากัน จนเกิดความเหมาะสมนะคะเด็กๆ จะทำให้ภาพดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นการจัดองค์ประกอบทางทัศนศิลป์ค่ะ คุณครูก็ยกตัวอย่างของภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ เป็นไงคะ มีทั้งเส้น รูปร่าง รูปทรง ทั้งสี ทั้งจุด ทุกอย่างเลยค่ะ อยู่ในภาพนี้หมดเลยนะคะ เด็กๆ เป็นไงคะ การวางภาพให้ดูเหมาะสม งานก็จะดูสวยงามแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ หลักการจัดองค์ประกอบทางทัศนศิลป์นะคะ ก็จะมีอยู่ 4 ข้อค่ะ นั่นก็คือข้อ 1 การจัดภาพ 2. การจัดความสมดุลนะคะ 3. การเน้นหรือจุดสนใจนะคะ 4. ความกลมกลืนค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าขาดสิ่งนี้ไป ภาพของเราก็จะไม่สวยงามนะคะ เด็กๆ หลักการจัดองค์ประกอบทางทัศนศิลป์นะคะ การจัดเอกภาพเป็นการรวมกลุ่มของรูปร่างรูปทรง เส้นสีและเนื้อหาเรื่องราวของงานทัศนศิลป์ให้สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆ ถ้าขาดสิ่งนี้ไปก็ภาพก็จะไม่สวยอีกแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของภาพที่คุณครูให้ดูตอนแรกไปนะคะ แต่ภาพนี้ก็จะดูเด่นชัดมากขึ้นค่ะเด็กๆ ต้องดูเรื่องราวนะคะว่าเราจะทำเรื่องอะไร ภาพก็จะดูสมดุลแบบนี้นะคะ การจัดความสมดุลเป็นการจัดองค์ประกอบทางทัศนศิลป์ให้เท่ากัน ไม่เอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะคะเด็กๆ การเน้นหรือจุดสนใจที่เป็นการแสดงจุดที่ดึงดูดความสนใจของงานทัศนศิลป์นะคะ ภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ เราต้องนึกภาพที่เด่นที่สุดออกมาเลยนะคะ ค่ะความกลมกลืนนะคะ เป็นการนำทัศนธาตุที่มีลักษณะเดียวกัน มาจัดวางในงานทัศนศิลป์ค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ จบกันไปแล้วนะคะ เรื่องของการจัดองค์ประกอบศิลป์ นักเรียนเข้าใจกันบ้างไหมคะ แต่ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงก็ได้นะคะ เอาละค่ะ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูแล้วนะคะ 4 ภาพนี้ เป็นไงคะ สวยไหมคะเด็กๆ นักเรียนฝึกทำได้นะคะอยู่บ้าน และคุณครูนะคะ ก็มีเรื่องจะบอกนักเรียนอยู่หนึ่งเรื่องค่ะวันนี้ วันนี้ไม่มีการบ้านค่ะ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนไปดูคลิปที่คุณครูทำไว้เยอะๆเลยนะคะ ว่าคุณครูสอนอะไรไปบ้าง อยู่ในหน่วยไหน อยู่ในงานอะไร ทบทวนนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ คุณครูไปก่อนนะคะ แล้วคุณครูจะมีคลิปสั้นๆ อะไรมาสอนอีก นักเรียนอย่าลืมติดตามกันนะคะ เด็กๆ การบ้านที่คุณครูให้ไปนักเรียนก็ทำด้วยนะคะ เอาละค่ะ คุณครูไปก่อนนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คิดถึงนะคะ